นี่เป็นวิธีการทาขี้ผึ้งผิวแรกจ้ะพี่น้อง ขี้ผึ้งฮ้อนจัดเด้อจ้ะพี่น้อง เราจะทา เอ่อให้ทั่วพิมพ์จ้ะพี่น้อง ตักขี้ผึ้งมาใส่กับพิมพ์แล้วก็ค่อยเอ่อใส่แป้งไล่น้ำขี้ผึ้งเอ่อ ทาให้ทั่วพิมพ์จ้ะ ถ้าเป็นพิมพ์งานใหญ่เราก็จะตักน้ำขี้ผึ้งมาใส่พิมพ์แบบนี้ได้อจ้ะพี่น้อง เราทาเอาลายของงานจ้ะผิวแรก ขี้ผึ้งที่เห็นเป็นสีแดงนี่คืออ่าพ่อหลมเพิ่นผสมกับฝุ่นแดงเด้อจ้ะ เวลาเราทำงานก็เฮ็ดให้เรามองเห็น ไอ้ จุดที่เราทาบ่ทั่วน่ะเฮ็ดให้เรามองเห็นได้ชัดขึ้นจ้ะเพราะว่าเนื้อขี้ผึ้งเพิ่นแท้ๆเพิ่นสีคล้ายๆกับยาง ยางของพิมพ์เราอะจ้ะพี่น้อง การปัดนี่เพิ่นปัดเบาๆเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่นบ่ได้ปัดแห้งเด้อจ้ะ ลักษณะการปัด เอ่อตามที่ซอกเป็นหู้เป็นเม็ดผมเพิ่นเนี่ยเม็ดพระศกเด้อจ้ะ เอ่อเพิ่นก็จะใส่วิธีตำเข้าไปเด้อจ้ะใส่ปลายแปรงตำซอยเด้อ น้ำขี้ผึ้งก็จะได้ไหล ซึมเข้าไปในร่องนะจ้ะพี่น้อง ฝั่งนี้ยังอันนี้อยู่นี่ ตำอีก เราจะกลับพิมพ์จ้ะพี่น้องบัดนี้ เป็นพระนอนขนาดเก้านิ้วได้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องการทาผิวแรกของเนื้องานเอาลายเพิ่นเนาะจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องหลังจากนั้นเราก็จะมาทาผิวสองพี่น้องเพิ่มความหนาเด้อจ้ะ